มันไม่เป็นไรตรงนี้ ผมก็ยังพับเลยวะใช่ไหม ยังไม่นั่นไป
ไหนปลาอยู่ไหนกันเนี่ย
ปล่อยหมดแล้ว
พี่หนูวางไว้ตรงนั้น
ใครใครได้เยอะสุด
โอ้ กับผม
ผม
เฮ้ยไม้เราเจ้าถิ่นนะเราให้เขานำได้ไงเนี่ย เอาฟุกอะฟุกได้กี่ตัว
โอ้รู้แล้วไม่ได้หมายอะไร
ตกว่าของไอโอ
นั่นน่ะโอ้โหการตกแบบไอ้เหม่ง
นี่
โอ้รู้แล้วหมาย เหม่งตกปลาด้วยการเอากบยาง แหวกตะขอนิดนึงแล้วก็เกี่ยว เดือดแล้ว
เอาไส้เดือนจมไปเลยเกี่ยวไส้เดือนแล้วเอาไส้เดือนจมไป
โอ้หลุดเลยอ่ะ
ไม่รู้จะไป โอเค ได้ ไม้ไม้มืองงป่ะหมู่สองเสือกไปเชียร์หมู่แปด
หนังมาโคก
อะไร
ก็อาจจะเป็นญาติเขาก็ได้ไง
ไม่ยากแล้วแหละน่าจะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันด้วยนั่นแหละ ไม้มือดี
เบ็ดโอกระติกพร้อมเอ้ยกระตุกพร้อมต้นไม้
ลากไปสิ ว่ามันเกี่ยวต้นไม้ เตเตได้แบบงง
เป็นไง
โอ้ปล่อยละ
ของแท้
เอาน้ำวางไว้ไหนเลยทำไม อยากกินเอง เข้ามา
โอ้อะไรคือสาธุพระความาหาคำตอบกับพี่ไม้กันนะ
อย่างนี้
โอ้ยเจ๊ได้ยก มันว่ะมันว่ะ